สวัสดีครับแม่หน่อยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะแม่หน่อยสวัสดีค่ะ
ครับผมเนาะ โอ้ฝันดีติบ่ครับแม่หน่อย
ฝันก็ยังว่า
ฝันแนวไหนครับเว้าสู่ฟังหนะครับ
ฝันกุมารทองมาหาสามตัว
กุมารทองสามตัว
แม่น
มาแต่ไสกุมารทองนี่ครับ
จักบ่จักคือกันจักว่าแต่ไส มาวนมาเวียนอยู่นี่
อืมอยากกินขนมตินี่
สิแม่นบ่จัก
กุมารทองสามตัวเลย
กุมารทองสามตัว
ปกติแม่หน่อยได้เลี้ยงกุมารทองบ่ครับ
บ่ได้เลี้ยง
บ่ได้เลี้ยง
มาเอามือมาควัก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 มึงอยากหิวบ่เนี่ย
ครับ
สิหิวบ่จัก
ครับผม
สามตัว
ครับผม
หน่อยก็ผู้นั้นหน่อยก็ผู้นี้มาควัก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 อยู่เอาแต่เด้มันคือสิเป็นแนวนี้
อืม ครับเพิ่นใส่ชุดสีหยังครับกุมารทองนี่
ใส่ชุดตั้งผู้คนชุดผู้หนึ่งใส่ชุดสีแดงผู้หนึ่งใส่ชุดสีน้ำเงิน
ครับ
ผู้หนึ่งใส่ชุดสี เขียว
โอ้จำได้เลยเนาะ
แม่น
ครับผม อืม
กางเกงใน
ใส่
ผู้นึง
กางเกงใน
แม่นนุ่งกางเกงในนุ่งแต่อันนั้นเลยปะกางเกงในมา
ใส่แต่เสื้อกับกางเกงใน
ใส่แต่เสื้อแต่กางเกงในมา
ทรงนี่บ่ใส่
บ่สูงบ่ใส่
ครับ
แต่กางเกงในมาสามตัว
สามตัวเลย
แม่น
ครับผม
สามคนเลย
สามคนเลยสามตัวก็ได้ครับ
แม่น
เนาะโอ้ยทำบุญให้เพิ่นเด้อแม่หน่อยครับ
มันสิเป็นแนวนี้บ่วะ
ครับ จั่งใดอีกครับบาดนี้
เบิดเท่านี้ล่ะบาด
เพิ่นบอกเลขบ่
บ่ บอกก็ว่ามัน ยายคำพุ่นเนี่ยแต่เพิ่นแต่ยายคำพุ่นน่ะเพิ่นบอกเขียนบอก
โอ้ โอ้
9779นั่นน่ะ
9779งวดว่าหั้นเนาะ
แม่น งวดเบิ่งหั่น
อันนี้มีบ่เลขสามตัวเพิ่น
อันนี้เพิ่นบ่มี
บ่มี
เพิ่นบ่ได้บอกว่ะ
กุมารทองสามตัว
แม่นเพิ่นบ่ได้บอก
อืม
บอกแต่ยายคำนั่นน่ะเพิ่นบ่ได้บอก
ครับ
เพิ่นบอกเพิ่นไปโลด
ครับ
เพิ่นเอามือก๊อกก๊อกก๊อกไปโลดเพิ่นบ่ได้บอกเลข
กุมารทองน่ะ
แม่นบอกแต่ยายคำนั่นน่ะ
แต่ เออแต่พี่ยายค่ำนี่เสียชีวิตแล้ว
เสียชีวิตแล้ว
เพิ่นบอกตัวใดก่อครับ
9779
9779
แม่น
อันบาดนี้ หว่างคลิปแรกที่ผ่านมาหว่างมื้อสองมื้อนี่ก็ผีผู้ชาย
ผีผู้ชาย
อุ้มลูกมาเขียนเลขให้
แม่น
ในห้องน้ำ 9779คือกัน
แม่น แม่น
ก็ตรงกันเลย
ตรงกันเด้อ
ครับผม
จังไดเป็นจังไดจึงเป็นแนวนี้จังบอกกับกันเด้อ
อืม ครับ
จังซั่น
เลขสามตัวคันถ้าแม่นแปลเอากับกุมารทองนี่แปลได้บ่หรือบ่ได้
บ่ได้
ครับเพราะว่าเพิ่นบ่ได้บอกเนาะ
เพิ่นบ่ได้บอกเฮา
ครับ แต่มา
แต่ว่าผียายคำมาหา
ผียายคำมาหา
อืมครับผียาย
อ๋อค่ะ
ผียายคำมาหา
ค่ำ ครับผม
นางนางว่าซั่นความบ่พอแววนั่น
ครับผม
บ่ไปบุญบ้านบ่เอ้าคือเป็นมึงไปบุญบ้านบ้าน แม่ว่าซั่น
ครับ
สิไปจังได๋บ่มีไผอยู่บ้านยายคำไปฮู้แววเลยนี่
ครับ
บ่คือบ่ไปฟังหมอลำของเขาว่าซั่น
ครับ
แล้วว่า
ครับ
ความฝันน่ะ
ครับ
มึงคือบ่ไปหากินข้าวปุ้นกับปิ้นนำเขาล่ะวะยายคำ
ครับ
ความฝันนั่น
ครับ
มาปลุกหลานไปกินข้าวปุ้น
ครับ
ฟังบ่ล่ะ
อืม บุกเลยครับ
ปลุกก็เสลอเลยบัดนี้
สะเดิดเลย
เออเสลอตายไปเลยบัดนี้
ครับผมโอ้แน่นอน
<laughs> เสลอตายไปเลย
ค่ะ
ผมยินเลขกับตัวเก่านั่นละ
มันคือเก่านั่นล่ะ
อ้าวครับผม
97เนาะค่ะเนาะ
แม่น
9779 9779เพิ่นเว้าแนวนี้
แม่น
เอออ้าวครับผม
9779
แต่ตัวเลขของเราก็บ่มี3ตัวล่ะครับ FC เดี๋ยวจังสิมาตามใหม่อีกบัดหาได้เลข3ตัวเนาะ
แม่น
ครับก็ตรงกันกับชุดเก่าที่ผีผู้ชายอุ้มเด็กน้อยมาเขียนเลขให้ กับห้องน้ำครับ
แม่น
เดี๋ยวสิจดตัวเลขไว้แคปหน้าจอครับขอบคุณหลายๆครับแม่หน่อยขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณจ้าแม่น้อยขอบ
ครับผมท่านผู้ชมเนาะตัวเลขของแม่หน่อยครับท่านผู้ชมเลข2ตัวยังอยู่ชุดเก่าครับท่านผู้ชมเนาะ9779 9779ครับท่านผู้ชมงวดวันที่16กุมภาพันธ์พศ2567ครับขอให้มีโชคใหญ่กับแม่หน่อยครับสำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเลาะทงกศิลา FC ไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับ แต่ยันเพิ่งไปใส่ครับ FC บ่าวแอมเลาะทงนี่มีของดีมาฝาก FC ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับ บ่าวแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พู ดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมุ่นต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ
ครับ